รักนางซินของผู้จัดคิงสมจริงค่ะ ฉากในวันนี้นะคะ เป็นฉากที่คนที่กลัวงูอาจจะต้องดูอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะเป็นฉากที่มายทาริกาและพีชพัชระต้องมาจับงูจริงๆ
โอ้
งูเป็นๆนี่แหละค่ะ ซึ่งพีชเนี่ยในชีวิตจริงเขากลัวงูอยู่แล้วแล้วต้องมาเข้าฉากเล่นเป็นคนที่กลัวงูเหมือนกัน
ครับ
แต่อยากจะโชว์แมนจับงู
อื้อฮื
จะทำได้ขนาดไหนรอดไหมมีปาดเหงื่อหรือเปล่าชมกันค่ะ
เป็นฉากที่สนุกทั้งในจอและนอกจอเมื่อภควัตหรือพีช พชระ และอินทัศน์หรือพลนวัตอยากตีซี้สองสาวบุษกรหรือมายทาริกาสาวกู้ภัยมือหนึ่ง และปณิตาสาวแว่นหรือลีน่าลลินา พอมีเหตุด่วนชาวบ้านให้มาช่วยจับงูภควัตที่อยากโชว์เท่เอาใจสาวๆ จึงอาสาช่วยบุษกรทั้งๆที่กลัวงูถึงขั้นกระโดดเกาะเพื่อน เบื้องหลังฉากนี้ทีมงานเตรียมงูหลามตัวเป็นๆเข้าฉากด้วย ซึ่งในชีวิตจริงนักแสดงทุกคนต่างก็กลัวงูกันทั้งนั้น จดจดจ้องจ้องทำความคุ้นเคยกันอยู่นาน โดยเฉพาะพีช พชระที่ชีวิตจริงกลัวงูมาก แต่ต้องยืนใกล้งูห่างแค่คืบมากที่สุด
สี่สามสอง งู
เท่านี้ยังไม่พอ เพราะตามบทพีทต้องช่วยไมค์จับงูใส่กระสอบ ผู้กำกับจึงขอให้พีทและไมค์จับงูด้วยมือเปล่าเพื่อความสมจริง ซึ่งไมค์ไม่มีปัญหา สองมือคว้าจับไว้มั่น ขณะที่พีทแม้จะกลัวงูมากแค่ไหน แต่งานนี้พีทก็ยอมเล่นโชว์สปิริตการแสดงสุดตัว
อ่ะ เดี๋ยวนายจับน้องเขาไว้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาเชือกมารัดปาก อ่ะ จับ
ไปเอาเชือกได้ไหมอะ
จับเร็วๆค่อยๆดี
ค่อยแล้ว โอ้ย
ในในบทก็คือมายจะเป็นกู้ภัยที่เป็นมือหนึ่งในเรื่องของปราบงูของมูลนิธิ ซึ่งมายก็ไม่กลัวอยู่แล้วในในละครนะคะ
แล้วชีวิตจริงไงกลัวไหม
ตอนแรกหนูก็แอบไปซุ่มมองเขาอยู่ตรงสวนเพราะเขาเขาพักอยู่ตรงสวน ก็ไปทำความรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็เลยแบบโอเคเข้ากันได้แล้วเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่กลัวเลยค่ะ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวเลย
ขนลุกอยู่ตอนนี้ขนลุกขนลุกอยู่ไม่เอาเว้ย แต่ก็แตะได้แต่
แต่ว่าคนที่กลัวที่สุดนี่คือคนที่จะต้องจับกับหนูค่ะ ก็คือพี่พีท
เป็นไงพี่พีทน่ารักปะ
ก็ก็ก็โอเคอ่ะเอาผมไม่ค่อยกลัวหรอกครับ
ไม่กลัวผมเห็นบอกว่าเท้าเปียกอยู่ไหม
นี่นี่จับได้เห็นไหม ในเรื่องเราต้องแบบ เก๊กเพื่อให้แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนทำคะแนนเพื่อสืบข้อมูลของฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสถานการณ์มันคับขันมากจนมันต้องมาเจองูอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแบบเก๊กว่าทำได้
เป็นละครของพี่คิงสมจริงไงเลยต้องสมจริงแบบนี้ไหมสมจริงไหมคะคิดว่าใน
สมจริงไหมคะพี่พีท
จอยจอยสมมากเลย
แลบลิ้นด้วย
สมจริงไหมคะ
จะสมแล้วครับผมแต่น้องไม้เขาคุยกับงูรู้เรื่องอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขาเขาเท่างู
อุ้ย
โอ้โห
โกรธเฮ้ยกูโกรธ
กูโกรธ
เฮ้ย
<laughs>
จะเข้าไปถ่ายก็ยังลุ้นมากแล้วครับผมว่าคนดูน่าจะได้ดูของจริงน่าจะลุ้นมากกว่านี้เยอะครับ
แล้วก็ช่วยกันลุ้นด้วยว่า พี่พีทจะจับงูได้ไหมค่ะ
ติดตามฉากฮาทุ่มทุนเล่นใหญ่ของนักแสดงทั้ง สี่ คนในฉากนี้กันได้ ในเสน่ห์รักนางซิน มุกรวีศรีใหญ่รายงาน
พีทไม่ได้แสดงค่ะ
พีทไม่ได้เขาไม่ได้แสดง
inner
ใช่
ล้วนๆเลย
แล้วดูตอนสัมภาษณ์สายตาพีทที่มองน้องงูคือเหมือนมองตลอดเวลาว่าอย่ามานะอย่ามาใกล้นะ
ค่ะแต่น้องๆถ้าเห็นงูนี่ก็ห้ามจับนะนี่เป็นงูที่ผ่านการ train ผ่านการเลี้ยงมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นงูเลี้ยงนะคะไม่ใช่งูทั่วไป
ค่ะ